ความแตกต่างระหว่างประชาชนไทย กับประชาชนประเทศอื่นนะฮะ ที่ว่าเอ๊ะทำไมประชาชนไทย จึงพิมพ์เงินได้ นะครับ มีมูลค่าและพิมพ์เงินได้ตั้ง6ล้านหรือ12ล้าน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เรา คิดไม่ถึงอะนะ ผมก็แจ้งให้ทราบแล้วกัน ก็เพราะว่า ประชาชนประเทศอื่น ไม่ได้ทำอย่างประชาชนประเทศไทย นะครับสิ่งที่ทำของประชาชนประเทศไทยก็คือ 1ตื่นรู้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นะครับก็คือไม่ใช้ระบอบปกครองของประชาธิปไตย ไม่ใช้ระบบปกครองของเผด็จการ ไม่ใช้ระบอบปกครองของคอมมิวนิสต์ นะครับ ไอ้สามระบอบเนี้ยไม่ใช้เลย แต่มีระบอบปกครองตนเอง เรียกว่าระบอบธรรมาธิปไตย ซึ่งระบอบธรรมาธิปไตยนี้เขามองประชาชนเนี่ยไม่ได้มองเป็น เหยื่อคะแนนเสียงไง แต่เขามองประชาชน เป็นผู้ปกครองตนเองเป็นผู้ปกครองตนเอง นะฮะ เมื่อมองประชาชนเป็นผู้ปกครองตนเอง มูลค่าของคนมันก็ต่างกันตรงนี้นะครับ เมื่อประชาชนจะปกครองตนเองประชาชนก็ทำการ นะฮะทำพิธี อลังการยิ่งใหญ่สง่างาม นะครับก็คือเชิญ รัฐบาลปัจจุบัน ลงด้วยดีจ่ายเงินชดเชยให้อย่างดี นะ รัฐบาลปัจจุบันก็น้อมรับนะครับ แล้วทหารก็น้อมรับนะครับ แบบเนี้ยคือความสวยงามของประเทศไทยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลจริงๆรัฐบาลตู่ ก็ไม่รู้จะทำอะไร เจอปัญหาโลก ก็ไม่น่าจะอยู่ต่อนะ ส่วน ประชาชน ที่ได้อำนาจแบบนี้หนึ่งเพราะตื่นรู้สองรัฐบาล ไม่รู้จะทำอะไร ก็คือรัฐบาลไม่ได้รับ ศรัทธาความเชื่อถือ จากประชาชนเชื่อมั่น รวมทั้งทหารด้วย ซึ่งร.9ก็เตือนแล้ว อย่าเล่นการเมืองนะครับ พอมาเล่นการเมืองแล้วมาทำธุรกิจการเมืองเป็นมาเฟียทหารมาเฟียอีก มันก็หมดศรัทธา นะ ทหาร และรัฐบาลทำให้หมดศรัทธาเมื่อหมดศรัทธา ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตย นะเขาตื่นรู้เป็นโสดาบันธรรมธิปไตย เขาก็ รวมเสียงกัน40ล้านเสียง แล้วพระรับรองไงเรามีพระรับรอง นะเพราะพระศาสนาพุทธไม่เหมือน เพราะพระศาสนาพุทธ โกหกไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นคะแนนมันมาตรง <laughs> มันรับรองได้เชื่อมั่นยิ่งกว่ากกต.นะครับ เป็นคะแนนที่ถูกต้อง นะครับ ดังนั้นเสียงของประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยมันจึง เป็นคำสั่ง เพื่อ สั่งนะฮะ เป็นกฎหมายความมั่นคงเลยเพราะประชาชน มีความไม่มั่นคง เพราะคนไทยได้ประจักษ์ได้เห็นแล้วไงเพราะเป็นโสดาบันไตได้ประจักษ์เห็นแล้วว่าอ๋อทำไมมันจนอย่างเงี้ย ทำไมมันแย่อย่างเงี้ยประเทศมั่งคั่งแล้วทำไมประชาชน ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไอ้นี่ผิดปกติ ประชาชน ได้รับความเดือดร้อน ต้องแก้ไขเรื่องต่างๆทั้ง10เรื่องเงี้ย นะประชาชนก็เลย รวบรวม40ล้านเสียง นะออกเป็นกฎหมาย นะ กฎหมายความมั่นคง ของตนเอง นะโดยจัดทำออก เป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะแล้วก็สร้างรถแมพขึ้นมา เรียกว่ารถแมพ2ต่อจากรถแมพตู่ซึ่ง ถือว่าล้มเหลวอะนะ ไอ้ขบวนการแบบเนี้ยประชาชนประเทศอื่นไม่มี ทำอย่างประเทศไทยก็ไม่ได้ แล้วเขาไม่ใช่ประเทศพุทธ นะไม่ใช่ประเทศพุทธไงมันก็เลย เป็นอะไรที่ลำบากสำหรับเขาที่จะประชาชนเขาจะทำแต่ถ้าจะทำอ่ะ แล้วรัฐบาลปัจจุบันล่ะ นะฮะมันต่างกันตรงที่ว่า รัฐบาลไทยนี่ถูกเชิญนะฮะลงด้วยดีแถมมีเงินชดเชยให้ นะครับ เราทำอันนี้ให้สำเร็จปรากฏ นะฮะซึ่งผมเชื่อว่า รัฐบาลนะครับ มันจะไม่ดื้อประชาชนหรอกจะมาดื้อทำไม นี่พูดดีๆอ่ะก็ลงดีๆสวยๆสิเราให้ลงอย่างสวยอย่างงามแล้ว หรืออยากให้ลงไม่สวยไม่งามนะก็ทำได้นะไม่ทำไม่ได้ ไม่ใช่ประชาชนทำไม่ได้นะครับ <laughs> พูดง่ายไม่มีความหมายไม่อยู่ในสายตาเลยรัฐบาล รวมทั้งกองทัพไทยด้วยไม่อยู่ในสายตาเข้าใจไหม เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ลงกันด้วยดีด้วยสวยงามไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเลยทหารก็ไม่ต้องไปบ้าอำนาจ ทหารอยากมีรายได้เยอะมั่งคั่ง ผมก็จัดให้แล้วคนละ6 ล้านค่าแปรพัก12 ล้านก็เหลือเฟือแล้ว แถมให้ ชดเชยเงินเดือน บำเหน็จบำนาญให้อีกโอ้โหไปหาที่ไหนหาไม่ได้และยังเปิดอีกอันที่4เด้งที่4ก็คือทหารนายพลทั้งหลายอยากจะทำธุรกิจธุรกรรม ยังมีไอเดียอยู่มีไฟอยู่ก็มาสมัครสิแสดงตัวเป็นอัศวินภารกิจว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ เมื่อประชาชนเห็นแล้วเข้าท่าเอาไปอย่างเงี้ยก็ไปทำ นะครับเพราะว่าประชาชนมีเงินไปลงทุนต่างประเทศเยอะแยะมากมาย ท่านก็ไปต่างประเทศไปลุยต่างประเทศมั่ง อย่าทำเป็นเก่งในประเทศไทยอย่าทำเป็นเก่งในประเทศไทยเอาความเก่งไปนู่นไปต่างประเทศไปสร้างความมั่งคั่ง ต่างประเทศสร้างความเป็นราชธานีไทยให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นอันนี้ต่างหากจึงจะเป็นหน้าที่ของทหารไทยที่ถูกต้อง นี่มันเป็นหน้าที่นะครับการไปบุกต่างประเทศ เป็นหน้าที่ของทหารไทยในยุค AI นะครับ แต่ทหารนี่ยังจะคิดแบบโลกเก่าโบราณเฮ้ย เฮ้ยแล้วกูเป็นนายพลอยู่เว้ยมาเอากูลงได้ไงอะไรเงี้ยคิดแบบบ้าๆคิดแบบตกจุกอ่ะ คิดแบบพวก แล่นเรือไปแล้วตกโลกนะอย่าไป <laughs> พวกอยู่ในกะลาเพราะนั้นนายพล ต้องเอากะลาออกไปก็จะได้เห็นโลกใหม่แล้วก็ไปสู่ต่างประเทศเลยคุณอยากไปลงทุนทำอะไร เหมืองเพชรเหมืองพลอยทำอะไรคุณก็ไปทำดิถ้าคุณยังมีไฟอยู่ไม่มีไฟก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานสบายจะตายไปโอ้ หาไม่ได้ <laughs> ดังนั้น ทั้งรัฐบาลและทหาร ก็ลงอย่างสวยงามสง่างามไอ้นี่แหละ มันคือคุณสมบัติของคนไทย ที่ทำขึ้นมาชาติอื่นทำไม่ได้ทำไม่เป็น เขาไม่มีเงื่อนไขปัจจัยแบบคนไทย นะ เมื่อ ทำไม่ได้แล้วเนี่ยรัฐบาลที่เราไปติดต่อเนี่ย นะฮะ เขาก็ รู้แล้วว่า มีการมาติดต่อระบบระบอบใหม่และเขาไม่ต้องไปแบกภาระ หนี้สาธารณะ เพราะถ้าไปกู้หรือออกบอลก็จะเป็นหนี้สาธารณะนะของรัฐบาลนั้น ก็ไม่ต้องไปกู้สิครับ นะอ๋อเพราะออกบอล มันมีดอกเลย แต่ว่าไอ้เงินที่คนไทยเอาไปลงเนี่ยมันไม่มีดอก ไอ้เงินที่จะพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยนะไม่มีดอกเพราะเราได้ทำข้อตกลงกัน กับประเทศต่างๆให้เซ็นค้ำประกันการสั่งซื้อทองคำมันเป็นเงินสั่งซื้อทองคำของเราเป็นเงินทุนสำรอง ไอ้เงินสั่งซื้อเนี่ย เรายังไม่มีทองจริงๆเราก็ต้องให้เขาประเทศนั้นค้ำประกัน เมื่อค้ำประกันเราก็เซ็นได้เมื่อเซ็นได้แล้วเงินที่ เอามาล่วงหน้าเนี่ยมันไม่มีดอกนะมันไม่เกี่ยวกับดอกมันไม่ใช่เงินกู้นะฮะ นี่มันเป็นเงิน สั่งซื้อทองคำ สั่งซื้อทองคำนะครับเป็นเงินสั่งซื้อทองคำแยกให้ถูกนะฮะไม่ใช่เงินกู้นะครับ ประชาชนทุกคนนะสั่งซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง ที่ผมบอกเป็นรูปปั้นแล้วต้องเอาทองมาเคลือบแล้วให้ลูกหลานทุกๆปีต้องมารำลึกถึง นี่แหละครับ มันคือทุนสำรองประชาชนไง มันคือทุนสำรองประชาชนนะครับ ทุนสำรองประชาชนนะทำดีลตกลงกับต่างประเทศให้เขาค้ำประกัน โดยเราสั่งซื้อแล้วเขาทำหน้าที่สั่งซื้อให้เราในช่วงแรก10 ปีรัฐบาลนั้นก็สั่งซื้อ10 ปี ถึงแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ยังทำหน้าที่สั่งซื้ออยู่ รัฐบาลเขาก็ต้องเสียใจแล้วรัฐบาลปัจจุบัน ส่วนรัฐบาลปัจจุบันของประเทศนั้นจะอยู่ต่ออีกสมัยหรือได้อีกสมัยต่อไปก็เป็นเรื่องเทคนิคที่เขาจะทำ เป็นเรื่องเทคนิค นะครับ อันนั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าจะได้อยู่ต่อไหมนะ แต่ที่เขาแน่ๆก็คือได้เป็นผู้จัดการสั่งซื้อทองคำให้ประเทศไทยให้ประชาชนไทย10 ปี อันนั้นรัฐบาลนั้นก็ต้องเซเยสอยู่แล้ว นะฮะ ส่วนประชาชนประเทศอื่นพิมพ์เงินไม่ได้เพราะเงื่อนไขแตกต่างกับประเทศไทยที่ผมได้กล่าวไว้นั่นแหละครับ มันมีเฉพาะคนไทยอ่ะ ดังนั้นคนไทยก็ควรจะ แสดงตัวแสดงตนเป็นคนไทยตัวจริงด่วนเลิกเป็นคนไทยตัวปลอมได้แล้ว นะครับ เอาละคงหายสงสัยนะว่าได้เงิน6ล้าน12ล้านได้อย่างไร และเงินที่เราได้เข้ามานี่นะ ประเทศอื่นเขาต้องการเงินทั้งนั้นน่ะเขาต้องการเงินมาโดยที่เขาไม่ต้องไปแบกภาระหนี้สาธารณะ นะไม่ต้องไปแบกภาระคนไทยเอาไปลงทุนเลยเพราะคนไทยก็ไม่ได้แบกหนี้สาธารณะไม่ได้กู้ใครมาเป็นเงินที่เขา ทำสัญญาสั่งซื้อทองคำกันนะครับโดยเอาความเป็นประเทศนั้นที่เป็นชาติกัลยาณมิตรมาค้ำประกันแล้วก็ทำธุรกิจธุรกรรมซื้อขายกันแล้วเวลาเงินที่พิมพ์มาเนี่ยมันไม่ได้พิมพ์ตูมเข้าไปในระบบทันที นะ มันจะเทวินก็ต่อเมื่อคุณมีโปรเจกต์โครงการอ่ะเดินเรื่องแล้วมันจึงจะเดินเพราะนั้นประเทศต่างๆนั้นก็ทำไมก็จะต้องสร้างเมืองหลวงเหมือนประเทศไทยอ่ะสร้างเมืองตั้ง20-30 เมืองประเทศหนึ่งก็ต้องสร้างเหมือนกัน คือไปหยุดเมืองทุกประเทศที่เป็นสมาชิกต้องหยุดเมืองหลวงเลยหยุด downtown หยุดความเจริญเติบโต หยุดไอ้ระบบทุนนิยมอ่ะแล้วมาตั้งสร้างเมืองรอบๆอ่ะ ขึ้นใหม่แล้วซื้อขายกันใช้วิถีชีวิตในระบบ การค้าแบบใหม่ มันก็ ใครๆก็ต้องการเพราะไม่ได้แบกภาระนี่ประเทศไหนก็ต้องการนั่นแหละฮะ ไม่ต้องไปแบกภาระดอกเบี้ยแต่คนไทยเอาเงินมาลงให้โอ้สร้างเมือง คนละ6ล้านเข้าไปลงสมมติมี50ประเทศเห็นด้วยแต่ละประเทศก็จะได้ไป6ล้านล้านบาท6ล้านล้านบาทไปสร้างเมืองใหม่เขาได้เลยอ่ะทำเป็นต้นแบบเมืองต้นแบบ พอก็เห็นต้นแบบเมืองนี้ใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวก็เมืองอื่นตามมาเองคนไทยก็สร้างทุกเมืองไปเรื่อย นั่นคือสินค้าส่งออกของประเทศไทยคือไปสร้างเมืองหลวงสร้างวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์วางระบบ ก็4แพลตฟอร์มของประเทศไทยนั่นแหละไอ้4แพลตฟอร์มเนี่ย ใช้แพลตฟอร์มที่2กับที่3ก่อนส่วนแพลตฟอร์มที่1กับที่4นั้นน่ะ แล้วแต่ประเทศเขาจะเลือก แพลตฟอร์มที่1ก็คือระบบอยากเปลี่ยนระบอบก็มาสิตามประเทศไทย ส่วนแพลตฟอร์มที่4นั้นเป็นศาสนาพุทธอยากจะเปลี่ยนศาสนาก็มาสิ <laughs> แค่นั้นเองอ่ะแต่ว่าไอ้2 3นั้นเป็นการค้านะเป็นเงินเป็นการค้าซึ่ง ประเทศไหนก็ต้องการณ เวลานี้ช่วงโควิดเนี่ยเพราะประเทศต่างๆไม่ต้องไปแบกภาระดอกเบี้ย นะครับ แต่ประเทศไทยเอาไปให้เลยไปวางเลยเพราะคนไทย มีเงื่อนไขพิเศษที่ได้เงินมานะฮะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเอกบุรุษของคนไทยเท่านั้นที่ทำได้ดังนั้นขอเชิญเอกบุรุษเอกสายโดยเฉพาะผู้หญิงเป็นแม่ทัพ ต้องแสดงบทบาทชัดเจนเป็นแม่ทัพต้องมีผลงานนี่คือผลงานของแม่ทัพหญิง นะฮะก็คือการ สร้าง มนุษย์ทองคำวินัย นะให้ปรากฏ นะครับแล้วก็คุม กองทัพแทนผู้ชายผู้ชายก็ พักรบ ผม ขอให้ผู้ชายพักรบ คุณอย่าไปบ้าบอสู้หรือ คิดว่าเสียเกียรติเสียอะไร มันจะไปเสียเกียรติได้ไงฮะ งั้นคุณคลอดมาจากแม่เสียเกียรติไหมล่ะ ฮะ ถามอย่างเงี้ยเสียเกียรติไหมคลอดมาจากแม่ ผู้หญิงก็จะทำคลอดให้ผู้หญิงก็ทำคลอดให้เขามีบทบาทมั่งให้เราผู้ชายมันทำเละเทะมา ตลอดเวลาทำเละเทะทำประเทศเละเทะก็เลิกได้แล้วหยุดพักอ่ะหยุดพักให้ผู้หญิงคลอด ทำไม่ได้ก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วเว้ยพูดกันอย่างนี้แล้ววะ เอาละจบแค่นี้ก่อนที่มันจะ เอ๊ะโวยวายกันมากกว่านี้ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ